ไม่ซุงค่าไม่ส no. ุนพี่น้องตั้งใจในขันนอยินหลีเข้าสู่ครับเข ar, ้าสู่ช่องของความแต่จะผักแท่งเอาวะอ่าเมือนก็คาเดป้าพี่น้องเขาแต่กอเขากันหลีกล้องวิ่งอินเนี่ยครับอ่ะเออดิ้งอยู่น้ำเพิ่มวิ่งแหงในคะนะเ้องห่างจากวิ่งแหงก็ห่างจากเกจยงใหม่ร้อยหกสิบกิโลเนาะเราจากไอ้ขึ้นก้าเนี่ยจากไอ้ขึ้นคันเนี่ยกับแท่งสากิโลเนี่ยขันนอพี่น้องเาจะอยู่วิ่งแหงก็อาจจะหุ่นจักกันเลยขันนะแต่ว่าสำหรับพี่น้องเามันก็เป็นไปหันเป็นไปหุ่นจัดเนี่ย นักข <screws> <ground> ี <desserts> <Negative paper> ่ขบอาจจะอุบ <Honor> มูลเรืองนะรัดความมูลเรื่องไม่น่ามัความเน้อนออมพอมมพอกกตัววิวกับตัวตั้งห่างดีกาตั้งกับด้วยบรรยากาศเทาก็เลยมาถึงวันเป้งหลงนอหนอหมู่บ้านยหหมู่บ้านเป้งหลงอำเภอว่งจังวัดเชียงใหม่เนอนถึงมาย่ถึงยาในขนอ กันตังเดือเลยนนเพาเพิ่มมาหลีอย่งก็มาหลีไม่แหงไอ้มาถึงมาเลยมาถึงกล้องอย่งว่าผูทองว่ากล้องไฟไฟอินนี่ฮะจะได้ว่ามาถึงขนาดมมาถึงนะมผมมาถึงกล้องเลยนอือพาิ่มาหลีไม่แหงอมาถึงกล้องรัไฟวิอินเนี่ยจะได้ว่ามาถึงไม่แหงเลยครับ ่นนอันนี <N un> <N un> ้เองวิ่งมีอินนี่ยค่ะนอตีอยู่ติดชายแดนเลยเนี่ยค่ะนอติดชายแดนกับไทยทางพม่าเลยค่ะนอไอ้ขามาถือกันนะอืออ่าเผอมาเหลวเว้แหงก็อย่าลืมมาเหลวค่ะนอปุ่มฮูบแป๊บแป๊บเผื่อก็ รักมาหากนุณาธิกาอะไรเขาก็ตัว,ว,ว,วเวรรอบมามีอย่างเมื่อไงมันได้เป็นน,นาา่าะนะ <S <S นนจะมีแขกมาเหละนะอืม่นนาจะมีแขกมาเหละอันนี้เราก็มาถึงเขตของชายแดนไทยพมา่าเลยค่ะน้องนี่ครัคือว่ามันมันเตือเอเอเ้อเลยค่ะน้อเขาเรียกเขาเรียกว่าตุ้ยตั๊บมาอะไรค่ะน้องผ่านตั้งปุ้นก็เป็นตั๊บมาในค่ะน้อห่างกันตุ้ยหันกัน,ะะนอะไรอย่างเงี้ยน้อนี่ะนะ ต้งหนหน้าเป็นตับมานะคดีสู้แหม่พี่น้องตัวองอืมน้องตาเป็นตับมาเน่นเนอืมไม่ใช่เป็นคือพ่องค่าเกิดว่าพี่น้องเขาใครอหจาสงสัยหยังมีคำถามมีหยังใน,นก็คอมเมนต์มาไว้ไว้ดังเต้าในไรในขนอหน่อขัดมาต่อปันในข้อนอแล้วก็ คลิปนาได้กัดตังไรหรือว่าตีเห็ดอีหยังนี่ก็อย่าลืมติดตามกันในขนอยินดียินจมกูเกาะกูกล่นขาเกิดว่าวันเหนื่อยปีน้องเขาเลยมาหลี่วิ่งแหงก็อย่าลืม,มกันในขนอเขามาตักหาก,กันไราามาถามไรว่ากัดตังเลยมาตั้งไลยในท่มา,ามันก็ได้ตลอดในขนอจมกูเกาะกูร้องขาบาย